ไม่ใช่แค่คนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนที่มีอายุปานกลางหรือไปถึงอายุสูงอายุนะครับ เขาบอกว่า migration ของคนเข้ามาอยู่ในเขตเมืองก็จะเยอะขึ้นจากวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45% ไม่ใช่ทะเบียนราษฎร์นะครับคนที่มาอยู่จริงๆทะเบียนราษฎร์อยู่แค่ประมาณ 30% แต่สำนักงานสถิติแห่งชาติประเมินว่าจะอยู่ที่ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 45% แล้วก็อีก10 ปีข้างหน้าอยู่ที่ประมาณ 60% เพราะฉะนั้นคนมันก็จะไหลเข้ามาเมืองเพราะเมืองเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจเมืองเขาเป็นแหล่งของการทำมาหากินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะอพยพเข้ามาไม่ว่าจะเป็นถ้ามาชั่วคราวมาทำงาน นะครับเราจะเห็นคนรุ่นใหม่คือไม่ใช่คนรุ่นใหม่แล้วคนรุ่นทำงานเนี่ยนะครับในชนบทรอบสุพรรณเนี่ย นี่กี่คนที่กลับไปเป็นชาวนาเหมือนเดิม เพราะ จบมัธยม20นะครับอาจจะเรียนนู่นเรียนนี่เสร็จแล้วกลับไปทำนามีสักกี่เปอร์เซ็นต์ มันก็หางานทำในเมืองหมดถูกไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าจริงๆก็คือคนใน เมืองก็จะต้องเพิ่มขึ้นสองปัจจัยนี้ก็จะเข้ามา ทำให้เกิดคนไข้จำนวนมหาศาลมากขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ต้องอื่นไกลไม่ต้องไปคิดทั้งประเทศหรอกคิดแค่จังหวัดสุพรรณนี่คุณก็ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทันทีนะครับ นั่นเป็น สัญญาณนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมการนะครับ นะสัญญาณที่คนไข้ ทั้ง OPD นะครับทั้งคนไข้ไหน เยอะขึ้นสัญญาณที่จะบอกว่าคนไข้โรคเรื้อรังซึ่งมันจะต้องมีการมาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เรื่อยๆเนี่ย มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราคิดเรื่องของโรงพยาบาลคิดเรื่องระบบสุขภาพแบบเดิม ไม่ใช่คำตอบ เข้าใจนะฮะ มันก็เราก็ต้อง มีหมอเพิ่ม OPD ก็ต้องขยายเพิ่มใช่ไหมฮะ เตียงก็ต้องเพิ่ม แล้วมัน จะแก้ปัญหาได้หมดไหม นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เป็น challenge สำหรับผู้ที่เรียกว่ามองในเชิงบริหารนะครับ นะ ถ้าหลักแค่นี้ป๊อปเนี่ยเราอาจจะต้อง คิดแล้วล่ะนะครับ จะทำไงที่จะให้ นะครับ OPD นั้นเนี่ยกระจายออกไป ใช่ไหมครับ เราก็ต้องนึกถึงเรื่องของตัว OPD ใน ชุมชนนะครับก็คือศูนย์บริการสุขภาพชุมชนเมืองนั่นเอง พยายามกระจาย มาครับไม่ใช่คนไข้พื้นๆก็เข้ามาที่โรงพยาบาล เราก็นึกถึง NCD ทั้งหมดเนี่ย NCD นะครับคนไข้ถ้าเราเอาคนไข้100 คนใน NCD มาเนี่ย ถามว่าต้องพบ specialist ทั้ง100 คนไหม นะครับ NCD คนไข้100คนปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ severe case หมดทั้ง100ถูกไหมฮะ เพิ่ง diagnosis มาเดือนนี้ก็เป็น NCD เรียก NCD ไปด้วยนะครับ ถามว่าวันนี้เพิ่งได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ ก็เป็นเบาหวานเมื่อวานยังไม่ได้รับการวินิจฉัยเป็นคนเดียวกันไหมครับ เป็นคนเดิมไหม คนเดิม มีการเปลี่ยนแปลงทางสรีระชัดเจนไหมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเหมือนเดิม ในแง่ของอาการอะไรต่างๆสรีระ แล้วเราบอกว่าวันนี้เมื่อวานนี้ยังกินดีอยู่ดีในวันนี้บอกว่าห้ามนู่นห้ามนี่นะครับ คนไข้จะปรับตัวได้เมื่อไหร่ทันได้ยังไง ในความรู้สึกเขานะครับ ในแง่ของการดูแลตนเอง แน่นอนมันก็ต้องเข้มมากขึ้นถูกไหมฮะ แต่ว่ากระบวนการที่จากเดิมซึ่งไม่เคยรู้แล้วมาเริ่มรู้ว่าเป็นเบาหวานเริ่มรู้ว่าเป็นความดันซึ่งอาจจะเป็นระยะต้นๆนะครับ ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวสำคัญมันคือการดูแลตนเองที่จะต้องปรับถูกไหมฮะ ไม่ใช่ในเรื่องของการมาพบแพทย์ ไม่ใช่โดยเฉพาะยิ่งมาพบ specialist ก็คงไม่ใช่คำตอบในช่วงของคนไข้กลุ่มนี้ ถามว่าคนไข้กลุ่มที่เป็น NCD เป็นมาสัก5 ปีเนี่ย นะครับมันปีสักเท่าไหร่ปีเปอร์เซ็นต์นะคนไข้โดยรวมของ NCD ก็คือส่วนใหญ่ถูกไหมฮะ ก็คือส่วนใหญ่ของคนไข้ NCD เนี่ยเป็นคนไข้ซึ่งอยู่ในภาวะ stable นะครับแล้วก็ ความสำคัญก็คืออยู่การที่จะต้องดูแลตนเองปรับอาหารการกินปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง หมดนี่ เป็นงานของ specialist หรือเปล่าไม่ใช่ ถูกไหม แต่ถ้าเราทุกคนเป็นเบาหวาน นั่งแจกคิวนะครับ แล้วก็มาคอยพบอยู่ที่คลินิกเบาหวานแล้วก็มีหมอ medicine มาตรวจ ก็ตายพอดี <laughs> นะครับ ตายทันทีเพราะว่ามีทางโหลดทุนขนาดนี้คุณจะรับได้ไงนะครับ 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยน strategy ว่า นะครับ เราก็ต้องให้คนไข้เหล่านี้เนี่ยนะครับ นะต้องเน้นเข้มในการดูแลตัวเอง นะครับ เราก็มีความจำเป็นส่วนหนึ่งก็จะต้อง มาดูแลโดยดูแลหรือ follow up กับแพทย์นะครับ มันก็มีจำนวนไม่มากนักที่จะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึงเรื่องของแพทย์ที่เรียกว่าเป็น fam med พยาบาลที่จะต้องเรียกว่าไม่ใช่อยู่วอร์ดประจำแล้วก็ทำหน้าที่ เหมือนกับ ดูแล คนไข้ตาม by order หรือว่าบทบาทหน้าที่มันก็ต้องเป็นเรื่องของพยาบาลชุมชนหรือ nurse practitioner มากขึ้น นะครับการดูแลตนเองเนี่ยนะครับ ที่เราจะส่งเสริมได้เนี่ย พยาบาลทำได้ดีที่สุดแต่ต้องเป็นพยาบาลที่ well trained นะ เราต้องเข้าใจคนไข้นะไม่ใช่เป็นพยาบาลที่เราทำหน้าที่อยู่บนวอร์ดอย่างนี้ปั๊บเราจะบอกว่าจะไปส่งเสริม แทนที่จะส่งเสริมก็กลับไป <laughs> ไล่บี้เขามากกว่า <laughs> ทำไมเธอไม่ทำทำไมเธอสั่งไปแล้วบอกไปแล้ว ไม่จำนะครับ บทนี้ก็คือต้อง สร้างคนหรือมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ตัวนี้ นะครับส่วนที่เหลือแน่นอนก็คือดูแลโรคดูแลสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องทำนะครับ ICU นะครับห้องผ่าตัดอันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องจำเป็นของโรงพยาบาล แต่ถ้าไม่มีคนกลุ่มแรกที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดที่มีทรัพยากรที่มาอยู่ก็ต้องรับกับไอ้โหลดที่มันเพิ่มขึ้นโดยไม่มีการจำแนกแยกแยะ นึกออกไหมฮะ เป็นหลักของมันนะคืออย่างที่บอกคือการจำแนกแยกแยะว่า คนกลุ่มไหนที่เราควรจะ ดูแลเขาอย่างไร ไม่ใช่แบ่งชั้นแบบไอ้นี่คือเกรด1ไอ้นี่เกรด2ไม่ใช่ แต่มันเป็นการแบ่งเพื่อจัดการให้เหมาะสม นะครับและมีประสิทธิภาพ ที่ผมพูดนี่คือจัดให้มันมีประสิทธิภาพนะ แต่ถ้าบอกว่าทุกคนต้องหา specialist ที่ดีที่สุดเนี่ยไอ้นี่ไม่มีประสิทธิภาพแหละ แต่หัวข้อคือหาหมอที่ดีที่สุดใช่ไหมฮะแต่มันกลับกลายเป็นวิธีจัดบริการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ถูกไหมฮะ พยาบาลทุกคนบอกว่า นะฮะจะต้องดูแลคนไข้ในวอร์ดที่ดีแต่ถ้าคุณเอาคนเดียวกันนั้นเนี่ยไปดูแลคนไข้ที่ควรจะต้องดูแลตนเองในหมู่บ้านในชุมชนก็จะไม่มีประสิทธิภาพทันที ถึงแม้จะจบปริญญาโทปริญญาเอกสาขาใดก็แล้วแต่ แม้ตัวประเด็นไม่ใช่อยู่ในเรื่องของ การหาคนที่ดีที่สุดมาให้บริการ แต่หาคนที่เหมาะต่างหากที่จะให้บริการอย่างไร และจัดบริการไปตามนีดของคนแต่ละคน ถูกไหมฮะ เราไม่เคยในการที่จะคิดอะไรที่แยกแยะว่าไอ้คนไข้ที่แห่เข้ามา 2,000 คน หรือแม้กระทั่งแผนกหนึ่ง นะ 400-500 คนเนี่ย ที่ทุกวันนี้เนี่ยที่เราตรวจกันเช้าตรวจเย็นเนี่ยนะครับเราลองแยกแยะดูซิว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย เราควรจะจัดการหรือดูแลกับเขาอย่างไงที่มีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องมาจบที่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียว อันนี้ผมว่าจากตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงเรื่องเดียวนะครับ แล้วก็มานำมาสู่วิธีคิดว่าเราควรจะ ทำอย่างไรนะครับ หลักคิดของผมนะครับคือถ้าวันนี้ยังทำเหมือนเมื่อวาน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วยังคิดไม่ตก ถ้าวันนี้ยังคิดเหมือนเมื่อวานและทำยังเหมือนเมื่อวานแสดงว่าไม่มีการพัฒนา no change นะครับ no change คิดได้ง่ายงานทั้งตัวเองอยู่ว่าวันนี้ทำเหมือนเมื่อวานไหม เพราะปัญหามันก็ถล่มมาทุกวันถูกไหมฮะแล้วถ้ายังทำงานเหมือนเมื่อวานเหมือนเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนเมื่อปีที่แล้ว นะครับเราจะไปบ่นกับใคร มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองถูกไหมครับเพราะการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันกระทบมาที่เรานะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญและตรงไปตรงมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประชากร นะครับทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เราไป ดูกราฟแท่งพีระมิดสิครับ นะครับ ผมกลับมาย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงเหตุผลที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว เขาเรียกว่ามันมียุคอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นยุคของคนที่เกิดหลังสงครามเรียกว่า Generation B <laughs> นะฮะก็คือ Baby Boom นะครับเขาเรียก Baby Boomer คือรุ่นผมรุ่นผู้อำนวยการรุ่นใครที่ พูดง่ายๆคืออยู่ระหว่าง50ถึง65อันนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกิดหลังสงครามอายุขนาดนี้คือ50ถึง65หัวขบวนเริ่ม เกษียณไปแล้วนะครับ กลางขบวนคือรุ่นผมนะครับอาจจะมีท้ายขบวนนิดหน่อย ทำไมรุ่นนี้ถึงมีความสำคัญทั่วโลกเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ รุ่นนี้นะครับ ชื่อเรียกของมันเลยสากลคือรุ่นเจนไอ้เบบี้บูมนะครับ รุ่นเกิดหลังสงครามไม่มีการวางแผนครอบครัว พ่อแม่มีลูกเยอะนะครับผม7 คน <laughs> นะครับหลายคนก็จะ3 คนบ้าง5 คนบ้าง10 คนก็ยังมีนะครับเพราะหลังสงคราม ไม่มีใครพูดถึงเรื่องคุมกำเนิดหรอกครับเพราะว่า มีไปนะครับอันที่สองก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นปากกัดตีนถีบนะครับ เพราะเกิดขึ้นมาส่วนใหญ่พ่อแม่จะมีฐานะยากจนหรือกลางไปทางจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า struggle for survival จริงๆนะครับ นะเริ่มตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับเรียนหนังสือก็ขึ้นรถเมล์ไปนะครับไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ที่มีรถรับส่งนะครับพ่อแม่ก็ต้องไปส่งทุกวันนะครับ สมัยผมก็คือขึ้นรถเมล์อย่างเดียวนะครับ ไม่มีหรอกครับที่จะหารถเก๋งนะครับ เรายังมองคนขับรถเก๋งว่ามันขับได้ยังไงวะนะครับ นะเพราะว่าพื้นที่สเปซอันหนึ่งนั่งอยู่2 คน นะครับผมอยู่คนกรุงเทพโหนรถเมล์ครับโหนรถเมล์อยู่หลายปีนะครับโหนรถเมล์แบบเพศที่เดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้โหนไม่เป็นแล้วเพราะรถเมล์เขาไม่โหน ใช่ไหมโหนขอบประตูนะครับจับแล้วก็มือเท้าอยู่อีกข้างหนึ่งนะมืออีกข้างหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับนะฮะนั่นคือชีวิตวัยเด็กนะฮะ นะเด็กนะครับไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะโหนนะฮะเพราะมันแน่นมากขึ้นรถไม่ไหวนะครับแต่ต้องไปนะครับ นะฮะลมดีเหมือนกันนะฮะลมเย็นมาพัดหน้าวันนี้นะฮะ <laughs> นั่นคือชีวิตกรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้น นี่นะประการที่สองคือคนกลุ่มนี้นะครับ ด้วยว่าพอเด็กรุ่นเจนไอเบบี้บูมเนี่ยมันเยอะเกิดมา เรียนหนังสือห้องแล้วก็50คนนึกไหม ครูหนึ่งคน50ขึ้นทุกห้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับเวลาไปไหนก็ต้องแย่งกันตลอดนะครับสอบเป็นทางก็ต้องแย่งกันถึงแม้ จะมีสอบครั้งหนึ่งแค่ไม่กี่หมื่นนะครับ 20,000 นะจำไม่ผิดแต่ว่าไอ้ตัวเลขลับมันไม่แค่ไม่กี่พันนะครับ1 ต่อ 10ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เรียกว่า แย่งกัน คนรุ่นนี้แหละที่กำลังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าในแง่วงราชการก็จะเป็นผู้บริหาร นะครับวงธุรกิจ นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า พวกที่จะอยู่ในหัวแถวถ้าเป็นทางด้านของ ผู้นำประเทศนะครับอย่างบิลคลินตันนะครับชัดเจนนะครับโอบามากลุ่มนี้นะครับโทนี่แบร์นะครับ นะทักษิณนะครับ อภิสิทธิ์นี่ก็เรียกว่าปลายๆของเบบี้บูมนะครับคนกลุ่มนี้จะเรียกว่าอยู่ในแถวหน้าเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะของถ้าเรียกว่าค่อนข้างจะบู๊หน่อยๆนะครับ แล้วก็ กล้าตัดสินใจนะครับเพราะเหตุที่ว่าตัวเองพัฒนามา และจริงๆก็คือ maturity ค่อนข้างจะเรียกว่า แน่นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มจากการเป็น เรียกผู้นำของสังคมเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆทยอยเกษียณไปนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเกิดแก็บในหน่วยงานหลายหน่วยทีเดียวนะ ไม่ว่าในมหาวิทยาลัยในโรงพยาบาลคนกลุ่มนี้พอเริ่มเกษียณปุ๊บมันจะหล่นตุ๊บลงมา มาอยู่ที่ประมาณ40กว่าขึ้นมามันจะมีแก็บขึ้นมาผมไม่รู้ที่นี่เป็นแบบนะ มันจะมีลักษณะหล่นหายไปช่วงหนึ่งนะครับไม่รู้มันไปไหน <laughs> นะก็คือรุ่น X นั่นแหละนะครับเขาเรียกว่ามารุ่น Gen X แล้วมี Gen Y แล้วเดี๋ยวนี้คือ Gen Z นะฮะ มีสุดที่ Gen Z หลังจากนั้นยังไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ <laughs> รุ่น Gen X นี่อันนี้เกินไปรุ่น Gen X นี่แย่หน่อย เพราะว่ารุ่นที่ยังหา identify ตัวเองไม่ได้หลายคนอยู่ในนี้นะครับ <laughs> คือต้องพูดถึง Gen X ต้องพูด Gen Y ก่อน Gen Y คือยุคที่เกิดมาเป็นยุค IT แล้วนะครับ เกิดมามีหน้าจอแล้ว เกิดมามีคอมพิวเตอร์แล้วเกิดมามีโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่กับเทคโนโลยีค่อนข้างมากนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ยุคนี้เนี่ยค่อนข้างจะไวนะครับคนกลุ่มนี้ Gen Y เนี่ยค่อนข้างจะไวแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ในการทำงานเนี่ยเฉพาะตัวนะครับ ปฏิสัมพันธ์กับคนจะน้อยนะครับไม่ใช่เพราะไอทีเราแต่ว่ามันมีลักษณะที่ อยู่สบายมากขึ้นแล้วก็ไม่เคยต้องไปออกไปหาอยู่หากินมากนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้คนอยู่ที่ X เนี่ยจะอยู่ที่ลำบากก็คือมันไม่เป็นกลุ่มแรก เพราะว่ามันอยู่เกิดขึ้นมามันก็ยัง ครึ่งๆกลางๆว่างั้นเถอะนะครับ เป็นส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้เขาจึงบอกว่า ยังไม่ค่อยมีจุดเด่นของตัวเองนะรุ่นนี้พังงาดที่มันไม่ค่อยเยอะมากนะครับอันนี้คือเจนทั่วไปนะฮะ ที่เราให้ฟังเนี่ย คนกลุ่มนี้นะครับขณะนี้ต่อไปข้างหน้าเนี่ยพอ Gen Y เริ่มเกษียณไอ้ Gen ไอ้ Baby Boom เริ่มเกษียณไปอีกสักประมาณ10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่า พัดทั้งหมดปุ๊บนะครับ ประชากร Gen X Gen Y ก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับ จำนวนก็จะน้อยลง นะจำนวนน้อยลงทันทีเพราะว่าไอ้ Baby Boom มันเยอะขึ้น แล้วเมื่อมันเยอะมันก็ออกไปเกษียณออกไป นั้นต่อไปข้างหน้าผมก็จะดูแลโดยพวก Gen X Gen Y นี่แหละนะ <laughs> นะครับ Gen X เนี่ยนะครับเวลาเป็นหมอเนี่ยลุยนะครับผ่าตัดลุยหมดทุกอย่างนะถามหมอชัชรินนะฮะตอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ลุยตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นนะครับผมเปิดตำรานะครับผ่า hysterectomy นะครับเอา Seldinger มาอยู่ข้างๆกายเนี่ยแล้วก็ผ่านะครับ <laughs> แต่นี่ทำไม่ได้เข้าใจอยู่เพราะอะไรนะฮะแต่พูดถึงว่า โดยบุคลิกเนี่ยคือ